สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยววัดไชยวัฒนารามนะคะ วัดนี้คืออยู่ในจังหวัดอยุธยานะคะ ดิฉันเข้ามาเที่ยวที่นี่เป็นครั้งที่3แล้วนะคะ แต่ว่าเข้ามาเดินในบริเวณนี้นะคะ เป็นครั้งแรก เพราะว่า2ครั้งแรก ครั้งแรกนี่น่าจะน้ำท่วมนะคะ ส่วนครั้งที่2นี่เรามาเย็นเกินไป แล้วก็ปิดแล้ว ก็เลยไม่ได้เข้ามาข้างในนะคะ วัดร่มรื่นค่ะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาพอสมควรไม่ถึงกับมากนะคะ ดิฉันก็ทำตัวเยี่ยงเหมือนนักท่องเที่ยวคนหนึ่งนะคะ สวยค่ะ สวย สวย คือสวยแบบ <laughs> เก็บภาพให้ไม่หมดนะคะ แต่ว่าเอาพอเป็นความสวยงามที่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นเนี่ย จะได้นึกอยากมาเที่ยวบ้างนะคะ สวยจริงๆ ดิฉันยังเดินไม่รอบเลยค่ะ เพราะว่ามันน่านั่งมากเลย ดิฉันก็อยากจะไปอีกหลายๆที่นะคะ อุทยานประวัติศาสตร์ หรือที่ไหนๆ แต่เผอิญดิฉันไม่ได้มากับพวก adventure นะคะ ก็เลยทำให้อารมณ์ไปไม่ถึงนะคะ นี่นะคะทางขึ้น เขียนป้ายไว้ว่าห้ามขึ้นนะคะ สวยนะคะ ว่างๆก็มาเที่ยวกันนะคะ วัดไชยวัฒนาราม จังหวัดอยุธยานะคะ สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ